สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะ ก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวกนะคะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็ให้ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนนะคะ ที่พอจะทำให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมีความสุขได้ หรือว่าเป็นกำลังใจได้ เป็นแนวทางได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง โดยอาจารย์จะพยากรณ์ในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ แล้วก็สุขภาพค่ะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ในเรื่องการงานนะคะ เป็นไงบ้างคะ ใบแรกนะคะ Page of Wands Seven of Swords Nine of Wands Death The Devil Queen of Wands ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ พลังงานใบแรกก็คือเด็กถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้าบ่งบอกลักษณะนิสัยของท่านว่า ท่านเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในเรื่องการทำงานนะคะ เป็นคนที่มีไอเดียใหม่ๆแปลกๆ พร้อมที่จะเริ่มต้นงานใหม่เสมอ และนอกจากนี้ยังหมายถึงว่า ท่านอาจจะอยากหางานเสริมนะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะหางานเสริม อยากจะทำธุรกิจใหม่ๆขึ้นมานะคะ ดูลักษณะของเขามองยอดใบไม้ที่อยู่ตรงนี้เป็นการต่อยอดนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะมีธุรกิจอยู่แล้วก็อยากจะต่อยอดธุรกิจเดิมนะคะ ไพ่ใบนี้ แต่ว่านะคะ ในช่วงนี้นะ ท่านจะทำอะไรก็ตามนะคะ อาจารย์ก็อยากจะเตือนนิดนึงนะคะ ให้ระวังการถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ การมีคู่แข่งนะคะ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบก็คือการถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือการลอบทำร้ายหรือว่าหักหลังนะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะ หรือแม้แต่บางครั้งนะคะ ถ้าจะลงทุนธุรกิจค้าขายก็ดูทำเลดีๆนะคะ ว่าตรงนั้นมีคนที่ทำเหมือนเราหรือยังนะคะ ใบนี้ถ้าท่านไม่ดูทำเลดีๆนะคะ ธุรกิจของท่านอาจจะไปไม่รอด เพราะว่าเราทำคนอื่นก็ทำนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ เดทกับเดวิลขึ้นมานะคะ บางท่านนะคะ ให้ระมัดระวังทางด้านจิตใจตัวเองนะคะ ให้มีความหนักแน่นนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านใช้อารมณ์นะคะ หรือว่าท่านตัดสินใจอะไรเร็วเกินไป ท่านจะ ออกงานท่านอาจจะต้องออกงานนะคะหรือไม่อยู่ในภาวะว่างงานได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้มีความหนักแน่นในจิตใจนะคะค่อยๆคิดปัญหาต่างๆเข้ามานะคะเพราะว่าในช่วงนี้ถ้าจะหางานก็หายากพอสมควรนะคะเพราะว่าไพ่ที่อยู่รอบตัวท่านนะคะมีไพ่ดีก็คือ ราชินีไม้เท้าอัศวินไม้เท้าแล้วก็เด็กถือไม้เท้านะคะไพ่ดีอยู่3ใบนะคะดีกับเสียเท่าๆกันเลยนะคะซึ่งไพ่ดีไพ่เสียนี้จะคั่นกันเพราะฉะนั้นในการพยากรณ์อาจารย์ก็จะพยากรณ์ว่านะคะดวงท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะถ้าท่านไปหางานท่านก็คงต้องรอก่อนนะคะช่วงนี้เพราะว่าไพ่ที่คั่นก็คือ Death กับ Devil ใช่ไหมคะหมายถึงว่าท่านต้องรอนะคะรอสะสางปัญหารอเคลียร์ตัวท่านเองก่อนหลังจากนั้นท่านถึงจะได้งานนะคะก็คือราชินีไม้เท้าตรงนี้นะคะและอีกอย่างนะคะอาจารย์ก็อยากให้ระมัดระวังนะคะอย่าไปทำอะไรที่มันเสี่ยงเกินไปนะคะ Devil นี้บางครั้ง งานที่ท่านคิดงานที่ท่านทำนะคะอาจจะเป็นสิ่งที่ เสี่ยงๆนะคะก็ไม่ถึงกับว่าจะผิดกฎหมาย 100% เพียงแต่ว่าเสี่ยงๆสักหน่อยนะคะก็ให้ระมัดระวังนะคะและอีกอย่างระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงคนมาชักชวนให้ไปทำงานหรือว่าคนมาชักชวนให้ลงทุนร่วมหุ้นหรือว่าทำอะไรก็ตามในช่วงนี้ให้หยุดไว้ก่อนนะคะพิจารณาดีๆอย่าเพิ่งทำนะคะ สรุปอีกครั้งนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะช่วงนี้นะคะท่านอาจจะมีแนวคิดใหม่ๆไอเดียใหม่ๆอยากทำนั่นทำนี่อยากหางานเสริมหลายๆอย่างนะคะหรือว่าบางท่านอาจจะตกงานไปแล้วก็ได้นะคะ Death กับ Devil นะคะก็เลยทำให้ท่านอยากจะหางานใหม่หรือว่าอยากหางานเสริมแต่ว่าช่วงนี้นะคะอาจารย์ก็อยากเตือนนิดนึงนะคะก็คือการถูกหลอกการถูกโกงการถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะก็จะทำอะไรก็วางแผนดีๆคิดดีๆนะคะเมื่อท่านผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปแล้วนะคะท่านก็จะได้งานที่มั่นคงนะคะก็คือราชินีไม้เท้านะคะรอสักหน่อยนะคะรอให้ปัญหาต่างๆผ่านไป ต่อไปในเรื่องการเงินนะคะการเงินเป็นไงบ้างคะท่านที่เกิดวันจันทร์ ใบแรกค่ะ The Hermit Queen of Cups Page of Swords The Lovers The Magician Knight of Swords ในเรื่องการเงินนะคะพลังงานใบแรกขึ้นมานะคะ The Hermit นะคะ The Hermit นี่ก็คือภาวะเงินที่ ไม่ค่อยพอใช้นะคะหรือไม่ก็เป็นเหมือนกับว่าต้องอยู่แบบประหยัดประหยัดในลักษณะของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะไม่ใช้จ่ายเกินตัวนะคะไพ่จะเตือนแบบนี้นะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งท่านอาจจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ The Hermit นะคะ แล้วก็ดูไพ่ใบอื่นๆขึ้นมานะคะ3ถ้วยอาจจะใช้เงินไปกับการสังสรรค์ต่างๆนะคะแล้วก็ใช้เงินตามอารมณ์ไม่ได้คิดไม่ได้วางแผนนะคะก็ทำให้ภาวะการเงินอยู่ในภาวะที่ฝืดเคืองได้นะคะก็คือ The Hermit นะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะใช้เงินใช้จ่ายอะไรก็ให้วางแผนดีๆก่อนนะคะท่านอาจจะมีคนดูแลช่วยเหลือมีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลช่วยเหลือมีคนทางไกลหรือว่ามีคนรักมีหุ้นส่วนมีคนที่ดูแลท่านได้ตอนนี้นะคะแต่ว่าถ้าท่านใช้มากเกินไปนะคะใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะโดยเฉพาะการสังสรรค์ต่างๆหรือว่าอารมณ์ในการอยากซื้อของอยากช้อปปิ้งนะคะ ท่านก็อาจจะอยู่ในภาวะสุดท้ายของเหมือนกับไพ่ใบนี้นะคะก็คืออัศวินดาบภาวะการเป็นหนี้นะคะหนี้สินที่ขึ้นมานะคะท่านหาง่ายใช้ง่ายหาเก่งใช้เก่งนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่ง The Magician นะคะ The Magician ก็บ่งบอกว่าท่านเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดมีลู่ทางในการทำมาหากินก็คือหาเงินเก่งแต่เก็บเงินไม่อยู่นะคะเพราะอะไรคะเพราะว่านะคะไพ่ของท่านนะคะท่านอาจจะให้ความสำคัญในเรื่องเพื่อนให้ความสำคัญกับสังคมให้ความสำคัญกับบุคคลรอบข้างนะคะ ท่านใช้จ่ายเงินโดยไม่ระมัดระวังนะคะหาเก่งใช้เก่งนะคะไม่บางครั้งไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องเงินเท่าไหร่นะคะถ้าหากว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือนะคะมาหยิบยืมหรือว่ามา ไหว้วานมาอะไรก็ตามนะคะท่านจะอดช่วยเหลือไม่ได้นะคะเพราะไพ่ใบแรกของท่านก็คือ The Hermit ใช่ไหมคะคนที่ใจบุญสุนทานคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงนี้นะเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะอาจารย์ก็อยากจะเตือนว่าให้ประหยัดหน่อยนะคะอย่าใช้มากเกินไปอย่าใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะเพราะว่าไพ่ของท่านทั้งหมดที่ขึ้นมาเลยนะคะบอกว่าท่านใช้เงินเก่งนะคะมีสิ่งที่ต้องใช้มีสิ่งที่ต้องออกนะคะแต่ว่าก็เป็นบุญนะคะเป็นบุญของท่านที่เกิดวันจันทร์นะท่านอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลมีหุ้นส่วนมีคนรักมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนที่คอยค้ำจุนนะคะนี่ถือว่าเป็นบุญของท่านนะคะท่านที่เกิด วันจันทร์นะคะมาดูกันในเรื่องความรักนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะใบแรกค่ะพลังงานใบแรก Three of Wands The Star Two of Pentacles Ace of Swords Six of Cups Queen of Pentacles พลังงานใบแรกนะคะสามไม้เท้าสามไม้เท้านี่เหมือนกับว่าท่านกับคนรักจะอยู่ห่างไกลกันนะคะต้องเดินทางไปมาไปมาหากันนะคะไม่ได้อยู่ใกล้นะคะเกิดความห่างเหินได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังทางด้านความคิดจิตใจอารมณ์อ่อนไหวนะคะเมื่ออยู่ห่างไกลกันก็ขอให้มีความรักความศรัทธาให้มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกันนะคะ ไพ่ใบต่อมาค่ะ The Star The Star นี่ก็หมายถึงว่าความรักของท่านก็ สุขสว่างสดใสเหมือนดวงดาวนี่แหละนะคะรักใคร่กันดีนะคะแต่นะคะอยู่ดีๆนะคะเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมาก็คือ2เหรียญนะคะอาจจะเป็นอย่างที่อาจารย์ว่านะคะก็คืออยู่ห่างไกลกันนะคะ สามไม้เท้าความรักที่อยู่ห่างไกลกันหรือไม่ความรักที่ต้องอาศัยคนอื่นนะคะหมายถึงว่า คนรอบข้างหรือเพื่อนจะเป็นคนที่สนับสนุนหรือเป็นคนที่บอกว่าถูกบอกว่าผิดเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างนี้นะคะทำให้เกิดการลังเลค่ะ ใบต่อมามีปัญหาไหมคะมีปัญหาแน่นอนค่ะ8ดาบนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้นะคะความรักของท่านอยู่ในช่วงที่เครียดนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับปัญหารุมเร้ารอบด้านนะคะเป็นเพราะอะไรคะอาจารย์มองนะคะ1ก็คือความลังเลทางด้านจิตใจนะคะของท่านเองแล้วก็หรือไม่ก็ของคนรักของท่านนะคะอาจจะมีคนอื่นเข้ามาในชีวิตนะคะหรือไม่คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนเก่าก็ได้เกิดการลังเลเกิดการสับสนนะคะ เหมือนไพ่จะเตือนนะคะเหมือนไพ่จะเตือนว่าท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะให้ระวังความคิดระวังอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆนะคะให้มีความซื่อสัตย์ให้มีความมั่นคงต่อกันนะคะไม่อย่างนั้นความรักของท่านอาจจะนะคะอาจจะหยุดชะงักไปหรือไม่อาจจะต้องเดินหันหลังให้กันนะคะแต่ถ้าหากว่าท่านยังมั่นคงในความรักนะคะท่านยังซื่อตรงต่อกันความรักของท่านก็จะสานสัมพันธ์ต่อได้นะคะก็คือราชินีเหรียญแต่ยังไงก็ยังอยู่ในลักษณะของอาการเศร้าอาการเหงาอยู่นะคะ สรุปอีกครั้งนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์ในเรื่องความรักนะคะ ความรักอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะหรือไม่อาจจะเป็นรักต่างวัย เป็นเพื่อนเก่าคนเก่าเข้ามาแบบนี้นะคะมาทำให้เกิดปัญหาในชีวิตรักมาทำให้เกิดการหวาดระแวงหรือมาทำให้เกิดการลังเลใจว่าจะเดินทางไหนจะไปแบบไหนจะก้าวหน้าหรือถอยหลังนะคะอาจารย์ก็เลยอยากจะบอกว่านะคะ ระวังอารมณ์ระวังความคิดของตัวเองนะคะถ้าหากว่ามีคนใหม่เข้ามาคนใหม่นี่คือคนเก่าที่เคยรู้จักนะคะเข้ามาก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะให้มั่นคงในสิ่งที่เราเชื่อว่ามันถูกต้องมั่นคงในความรักนะคะแล้วความรักนั้นก็จะสานสัมพันธ์ต่อไปได้นะคะแม้ว่าช่วงนี้อาจจะมีเรื่องนั่นเรื่องนี้ระหองระแหงเกิดความไม่ไว้ใจเกิดความลังเลต่างๆนั่นแหละแต่ว่าขอให้มั่นคงไว้นะคะมั่นคงไว้แล้วทุกอย่างก็จะดำเนินผ่านไปได้นะคะ ต่อไปในเรื่องโชคลาภนะคะใบแรกค่ะ Two of Cups Two of Fortune โชคลาภนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะท่านมีโชคมีลาภนะมีคนนำโชคนำลาภมาให้นะคะสองถ้วยการยื่นถ้วยให้กันหรือไม่ก็อาจจะได้โชคได้ลาภทางด้านทรัพย์สินมรดกก็ได้นะคะ ก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูนะท่านที่เกิดวันจันทร์เดือนกุมภาพันธ์นี้ถือว่าท่านโชคดีนะคะท่านมีโชคมีลาภค่ะอาจจะได้ทรัพย์สินมรดกด้วยก็ได้นะคะสุขภาพ King of Cups Knight of Cups โอ้สุขภาพแข็งแรงดีนะคะราชาถ้วยกับอัศวินถ้วยนะคะแข็งแรงทั้งกายและก็ใจนะคะยินดีด้วยนะคะทั้งโชคทั้งลาภมีสุขภาพก็แข็งแรงนะคะ อาจารย์ขอสรุปอีกครั้งนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะในเรื่องการงาน ให้ระวังในเรื่องการถูกหลอกการถูกคดโกงเอารัดเอาเปรียบนะคะแล้วก็ท่านที่ทำงานอยู่แล้วให้รักษางานไว้ดีๆนะคะท่านมีโอกาสที่จะตกงานท่านมีโอกาสที่จะต้องได้ไปหางานใหม่ซึ่งไปหางานใหม่ท่านก็จะยังไม่ได้นะคะท่านต้องรอก่อนแต่ถ้าผ่านการรอไปสักระยะหนึ่งแล้วท่านจะได้งานดีได้งานที่มั่นคงในเรื่องการเงินให้ประหยัดนะคะอย่าใช้ไปในสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะเพราะว่าเด็กถือดาบเป็นการใช้เงินตามอารมณ์นะคะ หาง่ายใช้ง่ายหาคล่องใช้คล่องประมาณนี้จะก่อให้เกิดหนี้สินได้นะคะเพราะว่าในภาวะนี้เดือนนี้นะเดือนกุมภาพันธ์นี้การเงินของท่านยังไม่ค่อยดีนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์ส่วนความรักก็พยายามให้ความเข้าใจกันนะคะอาจจะมีปัญหามีปากมีเสียงกันมีความลังเลมีความสับสนเพราะว่าระยะทางห่างไกลกันหรือว่าเพื่อนที่อยู่รอบข้าง บอกนั่นบอกนี่ไปท่านก็อาจจะเห็นว่าเออใช่ เราไม่เหมาะสมกันหรือว่าเออใช่เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้จริงๆแบบนี้นะคะก็ให้ระมัดระวังนะคะและถ้าหากว่ามีคนเก่าหรือ คนรักที่มีอายุต่างกันต่างวัยกันก็ให้ระวังอารมณ์อย่าคิดอะไรมากนะคะในเรื่องความรักนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะบางครั้งท่านอาจจะมีคนเก่าเข้ามาเพื่อสานสัมพันธ์ต่อนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นรักที่ต่างวัยกันนะคะ แต่ว่ายังไงโดยภาพรวมในช่วงนี้นะ ก็จะมีปัญหากันให้ระมัดระวังทางด้านจิตใจให้มีความซื่อตรง ให้มีความมั่นคงต่อกันนะคะ เพราะว่าไพ่สรุปก็ยังถือว่าเป็นไพ่ดีนะคะ เป็นราชินีเหรียญแม้ว่าจะมีอารมณ์เศร้าอารมณ์เหงาอยู่ในห่วงนี้ในเดือนนี้ก็ตาม แต่ก็ยังถือว่า มั่นคงแล้วก็ยังจะเดินต่อไปข้างหน้าได้นะคะ ท่านผู้ชมท่านฟังคะอาจารย์จบการพยากรณ์ลงไปแล้วนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้นะคะ อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะสำหรับท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ